ชาแนลแล้วก็แหล่พาดไว้15ครับ นำพาแฟนคลับแฟนช่องวันนี้ก่อนหวยออกครับพี่น้อง FC ทุกท่านมาตามตัวเลขแนวทางหมอดูตาทิพย์ครับพี่น้อง มานำตัวเลขแนวทางคุณยายครับพี่น้อง FC ทุกท่านก็คือเป็น แฟน ของคุณตาเพิ่นนั่นแหละ เพราะว่าใกล้วันหวยออกเพิ่นจะมานอนอยู่นี่ครับพี่น้อง FC มาพักอยู่บ้านนี่ปกติแล้วเพิ่นบ่ได้พักอยู่นี่เด้อพี่น้อง เพิ่นพักอยู่อีก อำเภอหนึ่งจังหวัดหนึ่งนะพี่น้อง FC จังหวัดวันหวยออก ก่อนวันหวยออก คุณแม่เพิ่นจะมานอนอยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ออก เพิ่นเอาบ่ให้เอาหน้าตาเพิ่นออกนะพี่น้อง FC ทุกท่านแต่ว่าให้คุณตาเว้าแทน รูปแบบแนวทางบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องสามงวดซ้อนมาแล้วรูปแบบแนวทางของคุณยายน่ะ มื้อนี้แอดเองเลยมาหยอดใส่โค้งสุดท้ายก็มาสอบถามคุณพ่อเพิ่นเบิ่งนำว่าคุณแม่เมื่อคืนเพิ่นมานอนอยู่บ้านนี่เพิ่นฝันว่าจังได ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานน้ำเหนือเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไลค์สียายห่างครับก็ไปบอกไปจ่ายกับคุณตาครับพี่น้องครับเชิญครับ FC ทุกท่านครับสวัสดีคุณตาครับ มื้อนี้วันพระคุณตาได้พักพี่น้อง
แม่น
ได้พักผ่อน ถ้าบ่วันพระบ่ได้พักได้พี่น้องย่องย่องอยู่แต่เช้าเนาะพ่อเนาะ แขกก็มาเรื่อยๆ มาสอบถาม
ได้
ครับ เห็นแล้วนั่งอยู่
นี่มันขึ้น ตื่นขึ้นมาเราแก่
เออ
ฝันว่ามีคนเอาพระแก้วมรกตมาให้
ฝันว่าแก้วมรกตมาให้
พระแก้วมรกต
อืม
เอามาให้เอามาให้บูชาเด้อ
อืม
เราก็ว่ามันเรียกมันถือแล้วล่ะ
เดี๋ยวสิแล้วล่ะติ
เออ
พระแก้วมรกตมาให้บูชา นี่มันเขาต่องวดมาตัวใดก่อน
ก็ เราก็ ฝันว่าได้กินบักเดือนล่ะ40 90 94
อืม แนวทาง
ก็ตามฝันก็ว่ามัน คันบ่97ก็98เท่านั้นแหล้ว พระแก้วมรกตนี่
ครับ
ที่เท่านั้น97 98
แล้วถ้าชุดตองหวานเขาต่อตัวไหนมากกว่าพอ
ฮะ
เขามันเลยถ้าฝันเกิดกินหมึกเดือนี่เนาะ
แม่น ฝันว่าไป
แม่แล้วฝันว่าไปกินหมึกเดือเนาะ
ไปกินบักเดีย
เออ
บักเดียว่ามันหวานบ่ซั่น บักเดียแต่เก่ามันฝาด
ครับ
แล้วเลยว่าเอ้า มันหวานอยู่บ่บักเดีย
เออ
ซีมเบิ่งคันบ่หวานก็บ่ซื้อ
เออ
ซีมเบิ่งก็เลยหวาน
เออ
เอ้าหวานที่ตัวโลเท่าใดโล4 บาท
อ๋อ พ่อ
เพิ่นว่า
มื้อนั้นเขาตีมาเป็นตัวใดครับพ่อ
ก็40
240บ่ฮะ
40
40 40
แล้วก็ สั่งเอาแล้วเอาเงินให้เขาเลยย่างกำลังสิไปจะพ่อไปมาเอาเงินทอน
ครับ
ลวกขึ้นไปเขาเลยเอาเงินเหรียญ10ราชการที่เก้าหรือ10 บาท
อ๋อ
เหรียญเก่าๆเอา
อืม
เงินนี่มันเก่าแท้ เลยตีใส่9 94 90
อา 94
เออ
และ90พี่น้อง FC คิดพอแล้วบัด
แม่นเท่านั้นล่ะ
นี้ความฝันผู้
ฝันเมื่อคืนฝันว่าเขาเอาพระแก้วมรกตมาให้
ครับ
โอ้ยฝันเห็นพระมันก็เป็นแปดเป็นเก้าตัวสิเป็นหยังว่าซั่น
เออ
มันบ่แม่นเลขดอกคือเลขว่า
เออ
โอ้ยแม่นบ่
เออ <laughs> ที่กละเลขที่เพิ่นปล่อยไปมื้อนั้นติ
พระแก้ว เออนี่ละเลขตัวนี้ล่ะ
40 94 90นี่แหละติ
เออเพิ่นมั่นใจ40นี่ล่ะ
อืม วันนี้พ่อว่ามันบ่แม่นพ่อว่าเป็นจังไดกับเพิ่นเก็บพระแก้วมรกต
โอ้ยพระฝันเห็นพระ
79
พระสงฆ์มันเป็นแปดพระพุทธรูปมันเป็นเก้า
อา
พระแก้วมรกตบ่แปดกับเก้าอันตัวสิบ่เป็นเก้าเก้า
เอ้ยอะ บ่แน่เด้
บ่เป็นไปได้ดอก
ฮะ
มันไปได้
เป็น
เก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดนี่ล่ะ
97 98นี่เนาะ
แม่น สุดท้าย97 98เท่านั้น ฝันเมื่อคืนนี่ดิ
อืม มันมักมาฝันมื้อสิออกจังซี้นะพี่น้อง
เออแม่นฝันคิ้วมือ
มันแม่นอีหลีเดะ
เออ
งวดว่าหั้นนี่ปะโธ่ ว่าแม่นจับวางบัดนี้พี่น้อง FC แนวทางมันก็มีแค่ห้าตัวเท่านั้นเนาะ
เบิด
หาคู่คอหล่อ
เรื่องนี้มันสิออก16กันบ่ซื้อนำเราซ้ำนี่
เออ วางแม่นอีหลีเด้งวดว่าหั้นเนาะ
ออก16ของเรานี่
หลายงวดเลยเดะเดี๋ยวเราพอแต่เพิ่นมานอนอยู่นี่เนาะ
ได้ 90
เข้ามาสามงวดสี่งวด
90มาแต่90แล้วก็78เอา79
ครับ
ก็16
เออสามงวดสี่งวดซ้อนๆกันเด้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง FC นะ
งวดนี้ว่า40
เออ
แล้วมา
แล้วมาสี่
มันโล 4 บาท
ฮะ
โล4 บาท
ครับ
บักเดียสุก
เดือ
แดงครึ่งครึ่งว่าซั่น
อืม
โอ้ยมันสิเป็นหยังบ่เป็นศูนย์บักเดีย
โอ้
หวานเพิ่นว่า
บัดนี้มื้อคืนมาฝันเติมก็คือเรียกพระเจ้าเอาพระแก้วมรกตมาถวายมาให้
เออฝันว่าเขาว่าแก้ว มรกตมาให้
บูชา
บูชา
แม่เราละมั่นใจว่าเลขเข้าแล้วล่ะแล้วว่าติ แต่คุณพ่อตีตั้งออกมาพี่น้อง FC กันไว้ก็คือ97 98เท่านั้นเนาะ
แม่น
อ๋อพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นรูปแบบแนวทางของสุดท้ายท้ายสุดโค้ง มาตามแนวทางคุณพ่อกับคุณแม่เพิ่น คุณพ่อเป็นผู้ตีคุณพ่อเป็นผู้แก้ คุณแม่เป็นผู้ฝัน
เลขตัวเก่าน่ะที่เราถือมัน979 90
ครับ
เหรียญเก่าเอาให้เหรียญละกันที่เก่าเก่าเก่าจนสนิมมา
อืม
เลขตัวเก่าที่ถือ90กับ79เท่านั้นตัวนั่นนี่
แม่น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 ตัวนี้เนาะ
ถ้ามันออก 40มันก็สิอยู่บนอยู่ล่างซับกันอยู่นี่
แม่นเหรียญ เอ้อ แม่นพ่อว่าอีหลีติเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นเอาเหรียญเก่าให้
แม่น
สิบ่มาออกตัวเก่า97 98นั่นบ่พี่น้อง FC แต่ว่า พี่น้องก็ไปพิจารณาเอาแนวทางคุณแม่เพิ่นมักอยู่นำ40เพิ่นจะว่าเลขเข้าแล้วล่ะติ
เพิ่นฝันคักเด้
อ่ะขอบคุณคุณพ่อครับพี่น้อง FC ทุกท่านเป็นสื่อกลาง
เออ
สะพานบุญให้คุณแม่เป็นแนวทางเลขแนวทางคุณแม่คุณพ่อเป็นคุณแม่เป็นผู้ฝันคุณพ่อเป็นผู้แปล
เออ
ครับพี่น้อง FC
ฝันบ่คิวเท่าเรา
<laughs> แม่นอีหลีได้แล้วว่าแม่นนะพี่น้อง FC ประมาณอย่างได้งวดบางหันแล้วว่า16มันก็ออก16จริงๆนะ อ่ะขอบคุณคุณพ่อครับพี่น้อง FC ครับสวัสดีครับ
มัก ก็ซื้อบ่มักก็ผ่าน
ครับ เลขครับแนวทาง คุณพ่อ เป็นผู้แปลคุณแม่เป็นผู้ฝันพี่น้อง ไม่เป็นแม่นเลยพี่น้อง FC ว่างแม่นพร้อมบางงวดบางหันระว่าง16ออก16วันนี้คุณแม่ ฝันตั้งแต่ตัวงวดได้40มาแล้วก็ยังมั่นใจตัวเก่าอยู่พี่น้อง FC แล้วมั่นใจว่าเรามัก40นะ แล้วก็ปล่อยมาหลายมื้อเถอะพี่น้อง FC ปล่อยมากัเกือบ ว่าจะแต่ตัวงวดพุ่นเด้พี่น้องแล้วความฝันตัวนี้ แต่ตัวงวดพุ่นล่ะก็บ่ได้ ฝันแล้วก็เขาก็มานอนเมื่อคืนนี้แล้วตื่นเช้ามาแล้วก็มาบอกสู่คุณพ่อฟังให้คุณพ่อตีให้ แล้วก็ว่าเลขเราเข้าแล้วล่ะ40 4 94 90ชุดเขาแรกเนาะเพิ่นเขาเพิ่นนะพี่น้อง ชุดแรกชุดสองมาคุณพ่อก็เลยตีว่าฐานมันเหรียญเก่าก็เป็นตัวเก่าพี่น้องเอที่จุดนั้นก็คือ97และ98พี่น้องกลับไปพิจารณาเอา รูปแบบแนวทางก็มี แค่ซ้ำนี้ครับพี่น้องจุดหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่เท่านั้นครับพี่น้อง FC ทุกท่านไปพิจารณาเอา ทั้งช่องเกษตรเพียงแก่สื่อกลาง คุณพ่อฝากไว้เป็นแนวทางนำในหาโชคหาหมานแล้วว่า แต่มานำให้วันนี้วันพระมื้อนี้พ่อเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเลยพี่น้องพ่อเพิ่นบ่ได้ดูเพิ่นบ่ได้ดูหมอ มื้อนี้เป็นวันพระเพิ่นห้ามเพิ่นก็เลยพักซะก่อนอ่ะโชคดีไม่ใช่พี่น้องเดี๋ยวเช่นทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ